สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้านาอาทุกทุกท่านนะครับ อยู่กับผมมาเดินป่าล่าผีนะครับ วันนี้เราก็จะมาสำรวจวัดร้างนะครับ ที่เราห่างหายไปนานนะครับ ว่าคืบหน้าหรือมันเปลี่ยนแปลงอะไรไปหรือเปล่าครับ เราก็จะเข้าไปดูกันว่าสำรวจวัดร้างว่า วัดร้างจะมี มีแบบ ใครมาพัฒนาไหมหรือยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เราเข้าไปกันเลยฝ่าครับไปครับ นี่ก็พี่ๆเพื่อนครับ นี่ก็เป็นกุฏิแม่ชีเก่านะครับ แต่ก่อนแม่ชีพักอยู่ในนี้นะครับ นี่ครับ พวกผมก็ไม่ได้มานานนะครับ นี่ก็คือกุฏิแม่ชีนะครับ ก่อนแม่ชีคืออาศัยอยู่ในนี้นะครับ คือเนี่ยมันก็ผุพังตามกาลเวลานะครับ ที่ไม่มีคนอยู่ นี่ครับ นี่พระเหลือง นะครับ มันเป็นพระเหลืองเก่านะครับ ที่ไม่มีคนอยู่ มันก็ผุพังตามเวลานะครับ เราไปดู ศาลาอื่นมั่งดีฝ่าครับไปครับ ก็ ยังมีเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ยังมีผุพัง ไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นที่ ที่พระอยู่นะครับ แต่ก่อนพระอาศัยพักอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เหมือนมีคนมาตัดหญ้าเหมือนเหมือนมีพระเข้ามาดูแลหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือพระพุทธรูป โอ้มีถ้วยมีชามนะครับ เหมือนมีพระมาใส่ ธุดงค์อยู่หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ นี่นะครับ มันเป็น ศาลาที่เก็บพระพุทธรูปนะครับ เนี่ยครับ ผมก็ไม่ได้มานานผมเพิ่งจะมาเนี่ยครับ เป็นวัดเก่านะครับวัดร้างนะครับ เหมือนเหมือนมีคนจัดเข้าของใหม่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นพระธุดงค์หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับ มีถ้วยมีชามมีโต๊ะนะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ เราลงไปดูอีกศาลาหนึ่งดีกว่าครับ ไปครับ อันนี้ผมไม่ได้มานานเหมือน เหมือนมีคนมาทำความสะอาดนะครับ นี่ตรงนี้มันเป็นครัวเก่านะครับ ที่พระเขาเอาไว้นะครับ นี่ครับ มีเตา มีโอ่งนะครับ ในนี้ก็เหมือนเป็นครัวเก่านะครับ แต่มันก็บางอย่างมันก็ผุพังนะครับ นี่มันเป็นห้องคล้ายๆเก็บของนะครับ ห้องเก็บพวกถ้วยพวกชามตะกอนนะครับ นี่ครับ ชั้นวางของนะครับ มีเนี่ย มีเตา มีโอ่งนะครับ มีโอ่งน้ำนะครับ มีเตา ไปครับ เดี๋ยวไปดูอีกกุฏิหนึ่งดีกว่าครับ อันนี้โบสถ์นะครับ นี่โบสถ์ แต่ไม่มีพระอยู่แล้วนะครับ มันเป็นวัดสำคล้ายๆสำนักสงฆ์หรือเป็นวัดก็ผมไม่มั่นใจนะครับ แต่มันไม่มีพระอยู่นะครับ แล้วก็เป็น อ่าแม่ชีเฝ้าอยู่นะครับ แต่แม่ชีเขาได้เสียไปแล้วนะครับ อันนี้คือโบสถ์นะครับ นี่คือโบสถ์นะครับ นี่เป็นโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์ตั้งนานแล้วนะครับ ข้าวของเหล็กอะไรยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ลุงเหล็กยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ มุงไม้ไม่หายสักท่อนเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครกล้าเอาไปนะครับ เราก็ไปดูบนโบสถ์กันดีกว่าครับ เราจะไปดูบนโบสถ์นี่นะครับก็เป็นกระเบื้องนะครับ ที่พระเขาจะเอามาทำโบสถ์นี้นะครับ แล้วพระเขาเหมือนอยู่ไม่ได้นะครับ เขาก็ไปกลับไปนะครับ แล้วมีแม่ชีเฝ้าอยู่นะครับ แล้วแม่ชีเขาได้เสียไปนะครับ นี่นะครับ หลังคา หลังคาอย่างดีนะครับ แต่ไม่มีใครอยู่นะครับ เนี่ยเสา เราทำเองหมดเลยนะครับ เป็นโบสถ์นะครับ อันนี้ที่ตั้งกองนะครับ ที่พาเอาไว้ตั้งกองนะครับ ตรงนั้นเอากองใส่นะครับ มันเป็นกอง เนี่ยกระเบื้องอย่างดีเลยนะครับ แต่เขาทำไม่เสร็จนะครับ เรา จะไปดูศาลานู้นนะครับ ศาลาแต่ก่อนเป็น ที่เก็บศพ แม่ชีนะครับ นี้ทุกคนเอาไว้เก็บศพแม่ชี แม่ชีแต่ก่อนเก็บศพไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยแต่ก่อน ก็เอาไว้เก็บศพแม่ชี ไม่รู้ว่าเก็บไว้ตรงไหนผมผมไม่มั่นใจนะครับ กุฏิกุฏิหลังนี้ก็คือ นะครับมีถ้วยมีชาม มีของนะครับ มีถ้วยมีชามเหมือนมี ขาตั้งบาตรนะครับ เนี่ยของผมไว้เก็บศพ แม่ชีที่นี่นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเอาไว้ตรงไหนนะครับ นี่ครับเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็คล้ายเป็นกุฏิหลังหนึ่งเลยนะครับตรงนี้พี่ๆเพื่อน ก็คือเนี่ยมันก็ผุพังตามเวลานะครับเพราะไม่มีใครอยู่ ผมพาไปดูอีกที่ครับตรงนู้นมีกุฏิอีกหลังครับ ไปครับ นี่ครับเป็นกุฏิหลังนะครับ เหมือนมีรอยคนก่อไฟด้วยนะครับ เหมือนมีคนมา มาพักอาศัยได้ไงไม่รู้ครับ ผมไม่มั่นใจ ตอนที่ผมมาชุดที่แล้ว ยังไม่มีก่อไฟเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีตั้งเก้าอี้ไว้นะครับ เก้าอี้นี้ไม่มีนะครับ นะครับ ข้างๆก็เป็นป่าเป็นน้ำตก ที่ไหลลงมาจากเทือกเขานะครับ มันก็ติดลำห้วยลำธารนะครับ มันเป็นกุฏิ พระที่พระเขาไม่ได้อยู่นะครับ ข้างในก็ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับฝ้าก็พังนะครับ เพราะไม่มีพระอยู่หรือแม่ชีอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ตามกาลเวลานะครับ ที่ไม่มีคนอยู่ก็เหมือนบ้านเราเนี่ยนะครับถ้าไม่มีคนอยู่ก็ผุพังตามกาลเวลานะครับปวกเอ่ยมอดเอ่ยก็กินไปนะครับ เนี่ยคือเป็น วัดร้างนะครับ หรือเป็นสำนักสงฆ์ร้างผมก็ไม่มั่นใจนะครับ วันนี้ผมมาเดินสำรวจให้พี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาดูทุกท่านนะครับ ก็คือมาดู ว่ามันเปลี่ยนแปลงหรือมีคนมาอยู่หรือเปล่า แต่ผมสันนิษฐานว่าเหมือนมีพระมาธุดงค์หรือพระมาอยู่นะครับ เพราะ เหมือนรอยทำความสะอาดนะครับ และของนี่ก็คือไม่หายสักชิ้นเลยนะครับ เหล็กอย่างดีอะไรอย่างดีเพราะมันเป็นของวัดครับไม่มีใครกล้าขโมย นะครับ เหล็กเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างดีเลยนะครับตรงนี้ เหล็กนี่ดีมากเลยนะครับ มีห้องน้ำมีอะไรครบเลยนะครับตรงนี้ ผมว่าน่าจะมีพระมาอยู่นะครับ ผมไม่มั่นใจ ครับ เป็นวัดเก่านะครับ เหมือนมี เหมือนมีคนมาทำความสะอาดนะครับ เพราะตัดหญ้าตรงนี้หมดเลยนะครับเนี่ย ผมก็ไม่ได้มานาน ผมไม่ได้มานานนะครับ เนี่ยมันทำความสะอาดตรงนี้ เนี่ยมันรอยตัดหญ้านะครับ และกุฏิแห่งนี้ก็อยู่มานาน ต้องนานแล้วนะครับ เนี่ย ดูสิเนี่ย มีถ้วยมีชาม ผมว่าน่าจะมีพระธุดงค์มาหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ พี่ๆเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่า ว่า มีพระมาอยู่หรือยังไงนะครับ หรือมีคนมาทำความสะอาด ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ยังไงผมขอออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวแล้วผมจะมา ถ่ายให้ดูใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่ง นะครับพี่ๆเพื่อนครับ ขออนุญาตออกจากพื้นที่ก่อนนะครับ ก็พี่ๆเพื่อนครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาจากนอก พื้นที่ตรงนั้นแล้วนะครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์กดฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับ พบกันใหม่เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ